มาพ้อกับช่องฮักแพงอีกเช่นเคยครับสำหรับเมนูมื้อนี้ผัดพริกแกงหมู มากินข้าวแลงนำกันครับทุกคนไปะลงมือทำครับ วัตถุดิบเครื่องปรุงมีตามนี้นะครับ หมูที่หั่นไว้ครับ ถั่วฝักยาวใบมะกรูด น้ำปลาซอสหอยซีอิ๊วขาว รสดีหมู ผงชูรสและก็น้ำปลาครับ มีตามนี้ครับ ไปลงมือทำกันเลยครับ ง่ายๆ น้ำมันที่ผมใส่จะเป็นน้ำมัน น้ำมันมะพร้าวนะครับ ประมาณช้อนหนึ่ง พริกแกงเผ็ด ใส่ลงไปครับ ช้อนหนึ่งเต็มๆเลยครับ ไอ้มักเผ็ดจะใส่หลายได้เลยครับ เป็นหอมครับ หอมได้ที่แล้วหมูลงไปแล้วครับ <coughs> หมูงอ สูตรตรงนี้ตายตัวนะครับ ไฟมันสุกเลยครับ ครับรสดีหมูประมาณครึ่งช้อน น้ำตาลครับ ครึ่งช้อน แป้งนัวครับแป้งนัว ครึ่งเหมือนกันครับ ซีอิ๊วขาว นิดหน่อยพอครับซอสหอยครับ ประมาณช้อนหนึ่งครับ น้ำปลาครับ ประมาณนิดหน่อยพอ ครึ่งช้อนได้ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับ อืมสีอวดตัวจังสีเลยครับ <coughs> ผมจะใส่ถั่วลงไปเลยนะครับให้มันสุกพร้อมกัน ขอชิมรสชาติหน่อยนะ อืมโอเค ผ่านครับ ผ่านแล้ว ผมว่าเริ่มได้ที่แล้วครับ ใบมะกรูดส่งท้ายครับ ชุ่ม เรียบร้อย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ ผัดพริกแกงหมู เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ผัดพริกแกงหมู พร้อมรับประทานแล้วครับ มาครับทุกคน เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูมื้อนี้ ผัดพริกแกงหมู อื้อหือ อวดตัวจังสีเลยครับ พากันได้หยังกินแลงน้อทางนั้น มากินข้าวแลงนำกันครับทุกคน คือเก่าเด้อครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ถ้าว่ามีเมนูหยังที่อยากแนะนำอยากให้เฮ็ดก็กดคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ ให้กำลังใจกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ว่าสิมีเมนูหยังมาเฮ็ด ขอบคุณหลาย ๆ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ